สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะเอามาเชนช้างคอยเข้าสู่ในกระเป๋า MetaMask นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเลยนะคะ ไปเลยค่ะ เมื่อทุกท่านเข้าสู่กระเป๋า MetaMask แล้วนะคะ ทุกท่านจะเจอหน้าจอแบบนี้นะคะ เหมือนกับที่ทุกท่านใส่คือหรือเคยเข้าไปซื้อช้างแล้วนะคะ เราจะไปตรงที่รูปตาตรงนี้นะคะ เราก็กดเข้าไปเลยค่ะ เมื่อทุกท่านเข้ามาสู่หน้าจอตรงนี้แล้วนะคะ เราจะเห็นว่ามันจะมีช่องให้เราใส่เชนของช้างคอยนะคะ เราก็ Copy มาแล้วเราก็เอามาใส่ตรงนี้ แล้วก็กดวางได้เลยค่ะ ก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เมื่อเรากดเข้าไปในลิงก์แล้วนะคะ เราจะเจอหน้าจอแบบนี้นะคะ ทุกท่านก็กดไปที่ Connect Wallet เลยค่ะ ตรงที่มีรูปมือชี้นะคะ จากนั้นนะคะ ทุกท่านก็กดไปที่ Connect ต่อได้เลยค่ะ ก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้นะคะ แล้วก็กดไปที่ Switch Network ตรงที่นิ้วมือชี้ได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ ทุกท่านก็จะเข้ามาสู่เชนช้างคอย ตามที่มือชี้แบบนี้นะคะ ท่านจะเห็นว่าเชนช้างคอยเข้าแล้ว สังเกตตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เราก็มีกระเป๋า MetaMask เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็สำหรับการเอาเชนช้างคอยใส่ในกระเป๋า MetaMask ท่านใดที่ไม่เข้าใจสามารถดูซ้ำๆได้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณท่านเอ็มซีกินเกณฑ์ที่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เริ่มต้นคือคนแรกๆเลยก็ว่าได้ที่ที่แถวรังสิตครับ ขอบคุณโค้ชอุเทนตาคำครับ รับหน้าที่วิทยากรครับ แล้วก็ขอบคุณท่านที่มาแชร์ประสบการณ์นะครับ ทั้งช่างนันแล้วก็พี่สุปวียินทรัพย์นะครับ ผมก็เคยซื้อกล้วยนะครับ ในขณะที่ท่านกำลังทำไร่กล้วยอยู่ที่เสริงสางครับนะมาฟังครั้งแรกบรรทุกกล้วยมาเต็มรถเลยครับ ก็เลยเหมากันตรงนั้นเลยครับนะเหมาเสร็จแล้วก็เอากล้วยแลกกับอูตอนว่ากันครับนะครับ พี่น้องครับครับสวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่ชาวคริปโตเนียนที่เคารพรักทุกท่านครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่พวกเราก็เตรียมตัวนะครับ จะเดินทางกันมาพบ มาพูดคุยกันมา กินข้าวแล้วก็เสวนากันครับที่ภูตะลึงคาเฟ่ครับ นะขณะนี้ภูตะลึงคาเฟ่ก็ ปรับปรุงนะครับเพิ่มเติมหลายจุดนะครับตรงไหนที่มัน ไม่ work ก็ซ่อมแซมปรับปรุงให้มันดีขึ้นครับนะปรับ ทัศนทัศนวิสัยนะครับในการ ให้ผู้คนที่เดินทางมาได้รับความสะดวกสบายครับนะ และกำลังก่อสร้างเพิ่มนะครับจุด หอชมวิวเพิ่มอีกหอหนึ่งซึ่ง ก็จะเป็นรูปแบบอีกแบบหนึ่งที่ มีความสง่างามนะครับนะ แล้วก็ไม่บังวิวหามุม นะครับบนอินเทอร์เน็ตผลิต ขึ้นมา เป็นหลายๆอย่างบนอินเทอร์เน็ตนะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นพวกที่มีความเชี่ยวชาญด้าน เฟซบุ๊กด้านไลน์ด้าน ติ๊กต็อกอะไรต่างๆเหล่านี้ครับก็พัฒนาการขึ้นมาจากอินเทอร์เน็ตล้วนๆแล้วแต่ใช้อินเทอร์เน็ตเป็นฐาน นะครับหลังจากอินเทอร์เน็ตถูกใช้มายาวนานแล้วนะครับการพัฒนาการ ทำรายได้บนผืนแผ่นดินอินเทอร์เน็ตนี่ก็เกิดขึ้นมีมหาเศรษฐี เกิดขึ้นเป็นจำนวนมากครับนะ เป็นมหาเศรษฐีที่แกะกล่องป้ายแดงใหม่ๆเอี่ยมๆครับนะครับ เขาบอกว่าบนโลกใบนี้ครับ เขาได้มีการสำรวจรวบรวมแล้วเศรษฐีใหม่เกิดขึ้น ในโลกใบนี้มากที่สุดนะครับอยู่ที่ ประเทศไต้หวันครับโอ้โหเกาะไต้หวันยังไม่ใช่ประเทศที่ยอมรับกันทั้งโลกนะครับเพราะว่าจีนยัง เป็นปรปักษ์กันอยู่ครับนะอ่าเนี่ยไต้หวันเลยครับ นะประเทศไทยเราอยู่ลำดับ สิบสองครับพี่น้องครับนะครับ อยู่ลำดับสิบสองที่มีเศรษฐีใหม่นะครับไม่ใช่ว่า อ่าปู่ย่าตาทวดมีทรัพย์สินแล้วก็ส่งต่อไม่ให้ครับเกิดจากสองมือสองเท้านี่แหละครับนะ จากคนเดินดินธรรมดานี่แหละครับนะกลายเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ตอนนี้อันดับหนึ่งที่มีผู้คนเกิดเป็นเศรษฐีมากที่สุดก็คือไต้หวันครับพี่น้องครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามา ดูรายละเอียดกันอีกที่หนึ่งนะวันที่มาภูตะลึงคาเฟ่จะได้บอกว่า วันนี้เขามองเห็นอะไรประเทศเหล่านี้พัฒนาการบนอินเทอร์เน็ตทั้งนั้นเลยครับนะเศรษฐีใหม่เกิดขึ้นบนอินเทอร์เน็ตทั้งนั้นเลย นะครับโชคดีครับพี่น้องครับพวกเรามารวมตัวกันอยู่เป็นปีๆแล้วนะ แล้วก็ยังคงยึดมั่นในเวลาเดิมครับแปดโมงถึงเก้าโมง สองทุ่มถึงสามทุ่มครับ ช่วงหลังๆสองทุ่มถึงสามทุ่มผมเข้าฟังบ้างแต่ก็ยังไม่ได้พูดคุย นะก็จะมีสลับไปพูดคุยช่วงรอบดึกบ้างนะครับในอนาคตนี้ เดี๋ยวค่อยวางแผนกันครับเพื่อให้มันเกิด ความเข้าอกเข้าใจในหลายมิติครับนะ วันนี้ที่ท่านจะมาภูตะลึงครับเรา นำเสนอเรื่องเดียวครับเรื่องความร่ำรวยที่ท่านจะได้ พบครับและเป็นโอกาสของท่านจริงๆครับก็คือการที่ถือครองสินทรัพย์ดิจิตอล ที่มีบล็อกเชนเป็นของตนเองนะครับ อย่างตัวช้างคอยนี่อาจจะไม่ได้สร้างความร่ำรวยให้ทุกคนนะครับต้องย้ำต้องย้ำนะครับเพราะว่าช้างคอยจะมีมูลค่าเป็นเฉกเช่นเดียวกับบิตคอยครับ เนื่องจากถึงเวลาหนึ่งเราจะ burn ทิ้งอย่างมโหฬารครับ การ burn ทิ้งนั่นส่งสัญญาณให้ผู้เข้ามา อยู่ร่วมชายคาหรือประกอบผู้ประกอบการด้วยกันเนี่ยนะครับในลักษณะเดียวกันเนี่ย เขาจะชื่นอกชื่นใจเพราะว่ากลัวเราเอาสินทรัพย์ดิจิตอลที่ อ่า smart contract ในล็อกไว้เนี่ยเอามาเทขายในตลาดครับเมื่อหลายวันที่ผ่านมาอย่าง ไวทลิกบูทารินขาย Ethereum ครับมีปัญหา คนกลัวกระโดดเทขายกันเป็นละสัมละลอกเลยครับเห็นไหมต้องประกาศหยุดขายทันทีเลย นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เรามองแล้วว่ามันจะเกิดภาพซ้อนแบบนี้ครับ โชคดีครับเราเป็น smart contract ที่ได้เขียนรัดกุม รัดกุมไว้เรียบร้อยหมดแล้วในเรื่องพวกนี้ครับเลยส่งผลให้ เรื่องที่มันจะเกิดการเทขายไม่มีครับมีแต่ออกมาแล้วนะครับก็คือ burn ทิ้งครับ คนก็กลัวมัน burn หมดก็ยิ่งวิ่งเข้าไปซื้อครับพี่น้องครับนั่นคืออนาคต ช้างคอยอาจจะเหลือแค่ยี่สิบเอ็ดล้าน ช้างคอยก็ได้ครับเพราะเรา burn ทิ้งอย่างมโหฬารเรื่อยๆครับพี่น้องครับ นะเพื่อให้มันเกิด ความชัดเจนชาวโลกที่เขาจ้องมองอยู่เขาก็จะได้ตื่นตาตื่นใจว่า บล็อกเชนช้างคอยเป็นการสร้าง มิติใหม่บนบล็อกเชน ที่มีลักษณะสร้างคริปโตเคอเรนซีสกุลเงินคล้ายๆกันครับแต่ ความชัดเจนคือเราไม่ได้นำเอาทั้งหมดมาใช้ครับนะสร้างมาจริงครับแต่ เมื่อมันหมดความจำเป็นเราก็พยายามเผาทิ้งครับแม้แต่ ผู้ก่อตั้งเองครับก็ ยอมให้เผาทิ้งหมดเลยครับนะ แล้วก็ไม่ได้ถือเองไว้ด้วยครับนอกจากจะซื้อเก็บไว้บ้างบางส่วนครับ ตอนมันห้าบาทผมซื้อได้แค่หนึ่งพันห้าร้อยดอลลาร์เท่านั้นเองครับนะผมก็ไม่ได้ซื้อไว้เยอะครับ อพอมันขึ้นมาหนึ่งดอลลาร์ผมซื้อไปสามหมื่นบาทครับพี่น้องเอ้ยสามหมื่นดอลลาร์ครับอ่า เนี่ยพอมันสี่สิบสามบาทตัวนี้ผมก็ซื้อไปแล้วหมื่นสองพันห้าร้อยสองครั้งแล้วครับนะ เห็นไหมครับผมก็เป็นคนไล่เก็บซื้อทุกราคาเหมือนกันครับพี่น้องครับไม่ได้ว่า จะมีเป็นของตนเองนะถ้าไม่ซื้อรับรองไม่มีครับนะแล้วก็ไม่ได้ซื้อในราคาห้าบาทจนเต็มคาราเบลอย่างนั้นไม่ใช่ครับนะ เราก็ซื้อ เพื่อให้มีการสะสมนะครับไม่ได้เอามาหวังจะมาเทกระจาดครับ เราสร้างบล็อกเชนตรงนี้เพื่อเป็นการสร้างตำนานแล้วก็ให้มันอยู่ยงคงกระพัน แล้วก็สร้างเศรษฐีให้ได้บนโลกอินเทอร์เน็ตที่มีนามว่าบล็อกเชนช้างคอยนี่แหละครับให้มากที่สุดครับ นะทีนี้การจะร่ำรวยจากช้างนี่ช้างมันราคาเริ่มไต่ขึ้นไปสูงแล้วนะครับการที่จะสะสมได้เยอะๆเนี่ยมัน พี่น้องก็จะยากลำบากนิดหนึ่งครับเพราะว่าหนึ่งดอลลาร์ได้ไม่ถึงหนึ่งตัวครับนะ ต่อไป สองดอลลาร์ก็ได้ไม่ถึงหนึ่งตัวนะครับมันก็จะขยับไปอย่างนี้ครับพี่น้องครับสามดอลลาร์ก็ได้ครึ่งตัว ร้อยดอลลาร์อาจจะได้แค่หนึ่งตัวครับนะอันนี้คือช้างครับ นะ ทีนี้สิ่งที่จะร่ำรวยจริงๆแล้วมันคือปลาหมอคางดำต่างหากครับพี่น้องครับ ปลาหมอคางดำนี่แหละครับจะสามารถสร้างความร่ำรวยให้พี่น้องได้ครับ เพราะมันเป็นสินทรัพย์ คล้ายๆกับ อ่าชิบะอินุครับที่มี เขาเรียกว่าพรสวรรค์นะครับ ในการเติบโตเติบโตแบบอัจฉริยะคือ ทิ้งไว้ทุกคนเอา อ่ามาเก็บแล้วก็ส่งให้เพื่อนแลกเปลี่ยนในการกุศลโน่นนี่ นั่นก็ปรากฏว่า ส่งผลให้มี พิมพ์นิยมหรือความนิยมจากสินทรัพย์ตัวนั้นขึ้นมาครับ นะแล้วก็มีผู้เข้ามาเป็นเศรษฐี กันมหาศาลเกิดจากตรงนี้แหละครับพี่น้องครับเกิดจากเหรียญมีมนี่แหละ เพราะเหรียญมีม มันเป็นเหรียญมีมที่ประจำบล็อกเชนเนี่ยมันจะมี ความดีงามก็คือว่ามันสามารถที่จะ airdrop แจกจ่ายได้ ไม่ผิดกติกาทั้งประเทศไทยไม่ผิดกติกาทั้งเมกกฎหมายเมกไมก้าหรือว่าปิดทั้งใบทั้งโลกนี้ครับเขานิยมชมชอบครับเพราะเราไม่ได้ขายครับนะ เบื้องต้นเราไม่ได้ขายครับพี่น้องครับจนกว่าสู่ตลาด ขายจริงๆนั่นคือจะมีการขายครับ แต่ช่วงนี้เป็นช่วงที่เปิด ระบบบล็อกเชนขึ้นมาครับการเติบโตของช้างเนี่ยมันไวมากครับนะภายในเดือนเดียวมันไปไกลเลย นี่ยังไม่ตกมันครับพี่น้องครับเดี๋ยวรอให้องค์ประกอบครบมันตกมันแล้วมันจะวิ่งให้ท่านดูครับนะ ท่านจะเห็นความยิ่งใหญ่ของช้างครับนะแล้วถึงวาระหนึ่งมีการเผาทิ้งเกือบหมดครับเหลืออยู่ในมือของท่านเท่านั้นทุกคนก็อยากได้มันยิ่งกว่าทองคำเข้าไปอีกยิ่งกว่าเพชรเข้าไปอีกครับนะ เพราะทุกคนจะมา ใช้ กับ ปลาหมอคางดำได้ท่านจะต้องซื้อพลังงานจากช้างครับ เพื่อจะมาทำธุรกรรม กับปลาหมอคางดำได้เนี่ยไม่ใช่เอาพลังงานจาก Binance Ethereum หรือ Solana ครับแต่เป็นการนำพลังงานจากช้างเท่านั้นครับฉะนั้นณเวลานี้ สิ่งที่ได้พูดไปเมื่อวานปรารภไปเมื่อวานแล้วนะครับว่าเอาอะไรผสมกับอะไรทำไมมันเป็นช้าง ท่านกลับไปทบทวนนะครับในสิ่งที่ผมพูดไว้เมื่อวานย้ำไว้แล้วครับนะ วันนี้โอกาสที่จะร่ำรวยเนี่ยมันอยู่ที่ ปลาหมอคางดำครับ อยู่ที่ท่านสะสมไว้ได้มากเท่าไหร่ เพราะมันใช้เงินน้อยแล้วมันก็จะได้จำนวน เหรียญมีมตัวนี้จำนวนมากครับ นะนั่นก็คืออีกจุดหนึ่งที่ เป็นจุดสังเกตและเป็นจุดที่น่าสนใจ เป็นการแนะนำให้พี่น้องนะครับรู้ว่าสิ่งที่จะมีคุณค่าในอนาคตเนี่ย ปลาหมอคางดำก็จะถูกเบิร์นไปเยอะเหมือนกันครับนะหลังจากแจกจ่ายให้พี่น้องชาวไทยไปแล้ว ฉะนั้นเราจะต้อง มาพบกันและรวบรวมสรรพกำลังครับทั้งหมด แล้วเดินหน้าพาทั้งช้างและปลาหมอคางดำนี่แหละครับ ไปในทิศทางที่พวกเราต้องการคือราคาสูงขึ้นและมีความสำเร็จโดยพร้อมเพรียงกันครับ จะมีวิธีการแนะแนวแล้วก็แนะนำให้ท่าน ร่วมทำหน้าที่ครับนะในการไปแจกปลาหมอคางดำให้แต่ละ หมู่บ้านแต่ละตำบลแต่ละอำเภอแต่ละจังหวัดครับนะเพื่อให้ได้หนึ่งล้านครัวเรือนครับพี่น้องครับ นะการที่ท่านไปแจกครั้งนี้นะครับมันก็ท่านแจกท่านก็จะมี ปลาหมอคางดำได้ด้วยนะครับในฐานะท่านเป็นผู้ไปเปิดโอกาสครับนะก็แถมให้ หรือว่าแจกให้ท่านนะครับ ครั้งละเป็นล้านตัวเลยครับพี่น้องครับเพราะว่าปลาหมอคางดำทำมาเท่ากับชิบะอินุนะครับนะย้ำก่อนนะครับ ชิบะอินุ เขามีจำนวนเท่าไหร่ ปลาหมอคางดำก็มีจำนวนเท่านั้นครับเพราะว่าเราเอาเป็นต้นแบบนะครับ ส่วนการ burn จะ burn กันแบบไหนอย่างไรเราก็จะมาพิจารณา ในการ burn เนื่องจากณเวลานี้เป็นการ airdrop อยู่นะครับสามารถที่จะคิด แผนอะไรได้หมดเพราะว่ามันยังไม่ได้อยู่ run อยู่บนกระดานหรืออยู่บนบล็อกเชนครับตอนนี้ปลาหมอคางดำเตรียมตัวจะเข้าระบบแต่ก่อนที่จะเข้าระบบเขาเรียกว่าเป็นช่วง นาทีทองครับนะท่านใดคว้าไว้มากที่สุดนั่นแหละครับท่านนับเอาเลยครับนะ ถ้ามันมีมูลค่าสลึงหนึ่งนี่ท่านก็เริ่มร่ำรวยขึ้นไปแล้วครับ ถ้ามีมูลค่าห้าสิบตังค์นี่ก็โอ้โหพี่น้องครับนะ มหาศาลเลยยิ่งหนึ่งบาทเข้าไปนี่ก็ไปกันใหญ่เลยครับนะเชกเช่นเดียวกับ <laughs> Dogecoin ครับนะเมื่อก่อนไม่มีราคาไม่มีมูลค่านะครับไม่ถึงสลึงหรอกครับไม่ต้องนับสตังค์ครับนะ ห่างไกลกันเยอะแต่วันหนึ่งครับเขาก็ทะยานไปยันเก้าบาทครับเห็นไหม จนขึ้นอันดับแปดของโลกนะครับนี่คือเป็นเหรียญมีมมาก่อนนะครับนะเพียงแต่ว่าเหรียญมีมตัว Dogecoin เนี่ยเขามี บล็อกเชนเป็นของตนเองเท่านั้นครับเนี่ยครับมันถึงอยู่ยงคงกระพันครับพี่น้องครับนะ ฉะนั้นวันนี้สิ่งเดียวที่เรามีโอกาส และรู้ต้นสายปลายเหตุก่อนคนอื่นเราจะปล่อยความร่ำรวยหลุดมือไปมันอยู่ที่ตัวท่านแหละครับ มันไม่ได้อยู่ที่ตัวผมหรือตัวใครครับมันขึ้นอยู่กับตัวท่าน ถ้าท่านเห็นโอกาสท่านสนใจที่จะสร้างโอกาสของท่านให้ อ่าเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่นะครับมันมาถึงแล้วครับนะกอบโกยให้มากที่สุดครับพี่น้องครับ นะในการทำหน้าที่ผู้ทำหน้าที่ผมก็จะดูแล สารทุกข์สุขดิบเป็นอย่างดีเพื่อให้ทุกท่านอยู่รอดปลอดภัยแล้วก็ร่ำรวยครับส่วนท่านใดที่ก็กิรกะนะครับมามี ความเชื่อมั่นเกี่ยวกับสิ่งอื่นก็ หลีกทางนะครับให้ท่านเดินตามเส้นทางที่ท่านชอบนะครับแต่ขอร้องว่าอย่าพาเพื่อนไปลงเหวก็แล้วกันครับพี่น้องครับ หลายคนจะพาเพื่อนไปลงเหวอย่างเดียวเลยนะ ฉะนั้นวันนี้เรามาอยู่ตรงนี้แล้วเราใช้ความสามัคคีนะครับความรัก ความเรียนการเรียนรู้อยู่ร่วมกันนะครับแล้วก็มีอะไรก็แบ่งปันกันคนที่ มีองค์ความรู้แล้วก็ถ่ายทอดองค์ความรู้นะครับไปในทิศทางที่ถูกต้องให้กับผู้ที่ยังไม่รู้ครับนะ เมื่อมีจำนวนผู้รู้มากๆครับการเติบโตของ แบ็กซินทิลาเพียหรือว่า ช้างคอย dot foundation ก็จะ เต็ม ทุกพื้นที่บนโลก เสมือนจริงคือโลกอินเทอร์เน็ตนะครับไปสู่ทุกกระดานและไปสู่โลกจริงๆคือแต่ละประเทศ ที่มีความใหญ่โตมโหฬารมีประชากรมากๆครับ ปลาหมอคางดำก็จะออกลูกอาละวาดนะครับไปใช้จ่ายได้อย่างแน่นอนครับเปลี่ยนแปลงสถานะ จาก ปลาหมอคางดำ แบล็กชินทิลาเพียนะครับนะ ก็กลายเป็น ดอลลาร์ ยู เอส ดี ที ได้ทันทีนะครับเราก็จะ swap ได้หมดทุกอย่าง สิ่ง ที่ ชิบะอินุทำไว้อย่างไงเราก็เดินตามชิบะอินุอย่างนั้นนะครับก็ฝากพี่น้องเราทุกท่านนะครับขอให้ทุกท่านมีกำลังใจเดินทางมาภูตะลึงด้วยความระมัดระวังครับนะ เดินทางปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับนะครับ ทางภูตะลึงก็ พยายามจะดูแลได้อย่างเต็มที่ครับนะเราตั้งรับไว้ที่ห้าร้อยท่านนะครับ นะวันนี้ก็ขอ ให้ทุกท่าน นะครับที่จะร่วมเดินทางมาก็เตรียมตัวแล้วก็วางแผนในการเดินทางให้ดีครับแล้วก็มาเจอกันที่ภูตะลึงคาเฟ่นะครับ ทางภูตะลึงคาเฟ่ก็จะดูแลอาหารการกินพยายามจะทำให้ทั่วถึงนะครับตามตัวเลขที่เราได้ตั้งไว้ฉะนั้นวันนี้ผมขอพูดคุยกับทุกท่านเพียงเท่านี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย ร่ำรวยกันทุกทุกท่านทุกๆคนครับ ขอคืนไมค์ให้คุณจินเจนครับขอบคุณครับ
ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณท่านนายพลคนขอนแก่นของเราด้วยนะคะ ที่มาแบ่งปันแนวคิดสู่ความสำเร็จให้กับพวกเราชาวอูตรอนแล้วก็ช้างคอยในเช้าวันนี้ค่ะ แล้วก็ ต่อจากนี้นะคะก็จะเป็นศูนย์การเรียนรู้ ที่ประจำอยู่ตามภาคต่างๆของประเทศไทยนะคะ จะเริ่มที่จังหวัดทางภาคเหนือนะคะ ศูนย์เชียงใหม่ล้านนาอาเซียนค่ะ เรียนเชิญค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ คุณเจนเจ